อะไรคะพี่แอคชั่น
อันนี้อันนี้ทุกคนรู้จักครับ เรียกว่าอามียี
อามี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอย่างแน่นอนค่รับผมเดี๋ยวรอดูกันนะฮะอ่ะงั้นแล้วขอเชิญทุกท่านมาพบกับนักวาดของเราครับ
บุลลี
คุณ Kelsuis คุณ K.KrirK และคุณ PunNoSalt ครับผม ครับ
เชิญนั่งได้เลยนะคะ
ครับผม อ่าครับ ก็เดี๋ยว โอ้โหมากหน้าหลายตากันเลยวันนี้ ยังไงดีครับคุณเอ่อพูดยังไงดีเอ่อคุณไอรินครับ เราจะเริ่มยังไงดี
เราจะเริ่มเราจะเริ่มกันยังไงดีถูก
เฮ้ยกระทบกระทบไหล่คนดังอะเขินไหม
อ่ะง่ายๆก่อนเลยง่ายๆก่อนเลยให้นักวาดของเราทั้งสามท่านเนี่ยมีไมโครโฟนมาด้วยเลิศๆอ้าว
กระทบไหล่คนดัง โอ้ ทำตัวไม่ถูกแล้วโอ้
ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ ขอให้นักวาดทั้งสามท่านเนี่ยมีการแนะนำตัวแล้วก็ช่องทางการติดตามสักเล็กน้อยอ่ะแบบขอเสิร์ฟๆสั้นๆค่ะง่ายๆทางคุณ Kelsuis ก่อนเลยค่ะ
อ่าก็สวัสดีครับ ผม Kelsuis นะครับ อาอาจจะเรียกชื่อกันอ่านไม่ออกเพราะว่าชื่อเนี่ย username ได้มาตอนที่ยังไม่สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ ผมก็เขียนขึ้นมามั่วๆบนอินเทอร์เน็ต ก็ยังไงก็ฝากโซเชียลด้วยครับ ไม่รู้ว่ามีใครรู้จักหรือเปล่าผมไม่ค่อยดังเท่าไหร่ วันๆก็เอาแต่โพสต์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแกล้งคนไปเรื่อยเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมเอ่อ ชื่อเกิร์กครับผมกระต่ายม่วงน่ารักทุกคนไม่รู้ในนี้มีใครรู้จักผมไม่เอ่ย ปกติในหน้าเพจจะเหมือนผู้ชายหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือผู้หญิงก็ไม่แน่ใจบูธอยู่ตรงนั้น พวงกุญแจมาส่งพรุ่งนี้งานจัดวันนี้เลยบูธโล่งๆหน่อย <laughs> แต่ก็ครับผมก็วาดอาร์คไนท์เป็นหลักปกติ วาดรูปน่ารักเกินไปเลยมาขายไม่ได้ <laughs> ครับผมขอบคุณฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
สวัสดีครับ ปันโนซอลครับชื่อโนซอลนี่ได้มาจากตอนเริ่มเล่น Fate Grand Order คือเพื่อนตั้งว่าเฮ้ยโนซอลอ่ะปันตามด้วยโนซอลผมชื่อปันฮะแล้วเพื่อนบอกว่าชื่อนี้มงคลแน่นอนมึงเปิดออกห้าดาวชัวร์ๆผลประกอบออก จบโซโลมอนยังไม่ได้ออกห้าดาวสักตัวเลยครับ
โนซอจริงๆครับ
No no salt นะคะ no salt
โนซอลจริงครับเกลือสุดๆเลยครับชื่อไม่เป็นมงคลครับแนะนำยาครับ
ไปค่ะ แล้วคำถามต่อไปเนี่ย อยากจะขอถามว่าบูธของนักวาดแต่ละท่านเนี่ย มีกิจกรรมหรือสินค้าอะไรที่อยากโปรโมทเป็นพิเศษไหม เริ่มจากคุณ PunNoSalt ก่อนเลยก็ได้
ผมไม่ได้พกบูธมา
ผมไม่ได้ของคุณอะแบบว่ามีแบบว่าผลงานอะไรที่แบบกำลังจะทำหรือว่าอยากให้แบบมีทุกคนไปติดตามแบบมีอะไรแบบว่าอย่างรูปวาดของคุณปันเนี่ยมีแบบรูปไหนที่อยากจะแนะนำอยากให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าไปดูหรือว่าไปชื่นชมผลงานเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
อ่า ก็ส่วนใหญ่เป็นงานงานเอ่อ งานส่วนใหญ่เป็นงานเลทเนี่ยสิครับก็เลยไม่รู้ว่าจะแนะนำได้ไหม แต่ก็ถ้าเกิดอยากติดตามงานผมก็ลองไปเปิดดูในเพจ PunNoSalt ฮะ พิมพ์ตามตัวเลย ขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตเชิญคุณ K.KrirK ต่อเลยครับ
ครับผมเอ่อที่บูธผมก็จะมีสติกเกอร์ ด็อกเตอร์เอ่อ กระแทกแกะแล้วก็มีตูดนิดหน่อยอะไรเงี้ยตัวตัวใหญ่จะเป็นอะไรแบบเสื่อมๆหน่อยแต่แบบ จังไรเหมือนคนวาดประมาณนั้น <laughs> เออก็ ครับผมส่วนส่วนใหญ่งานที่ผมเขียนก็จะเป็นงาน งานติดเลทเนาะก็คือแบบเอามาขายไม่ได้ครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะลงที่ปะทองไม่ก็หน้าเพจหรือว่าพิกซีฟประมาณนี้ฮะปกติ หน้าบูธก็จะมีเท่าที่ขายได้ตรงนั้นครับผม ขอบคุณมากครับ
ผมเชิญคุณ Kelsuis ต่อเลยครับ
ของทางบูธผมนะครับจะมีนักวาดอยู่ถึงหกคนเลยรวมถึงผมด้วยวันนี้เนี่ยมีคุณจ๊อบสันเนี่ยไม่ได้มาเขาหนีไปงานโทโฮที่ญี่ปุ่นครับขอขอมาเผาตรงนี้หน่อยแทนที่เขาจะมางานนี้นะครับเขาตั้งใจไปงานนู้นอยู่แล้ววันมันชนกันพอดีเขาก็เลยไม่ว่างมาแล้วก็จะมีอาจารย์โคคุมะแล้วก็ อาจารย์โอมาและอาจารย์เฮนคุตตี้ อีกท่านหนึ่งที่ยังไม่เคยโผล่หน้ามาเลยที่งานที่ไหนเลยคือชื่ออาจารย์เคออสเขาจะวาดงานค่อนข้างดิบๆหน่อยเป็น dark ๆหน่อยไม่เคยโผล่มางานเลยก็จะมีหกคนประมาณนี้ครับผมมีที่บูธ ก็จะมีขายเป็นโปสการ์ดแล้วก็สติ๊กเกอร์ส่วนมากอะคริลิกเนี่ยมีอยู่แค่ลายเดียวตอนนี้ยังไม่กล้าเอามาขายกลัวขายไม่ออก ว่าของแถมก็จะเป็น อาร์ พี ไปเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเพิ่มหรือเปล่าส่วนสเก็ตด้วยงานของผมที่เพจตอนนี้ ไม่ได้มีอะไรวางแผนไว้มากแต่ว่าจะวาด Eye So Blue ออกมาแน่นอนครับผมรอดูได้ครับจะอัพโหลดฟรีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
เอาล่ะแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กันในงาน Fan Meet Only ของเกม Arknights อยากจะทราบว่าทั้งสามท่านเนี่ยรู้จักเกมนี้ได้อย่างไรแล้วแบบเล่นมานานแค่ไหนแล้วเหตุผลอะไรถึงทำให้คุณนักวาดทั้งสามเนี่ยยังอยู่ในด้อมนี้ต่อค่ะ เริ่มจากคุณ Kelsuis ก่อนเลยค่ะ
ครับผมนะครับเป็นด็อกเตอร์ Day One ครับเล่นมาตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดของเซิร์ฟ global เลยแล้วก็ยังเล่นอยู่เรื่อยๆอ่าส่วนตัวเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้อ่านทั้งหมดหลังๆเนี่ยเริ่มอ่านไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าเทคมันเยอะมากเกินไปอาจจะต้องไปดูคนอื่นเขาสรุปกัน ก็เล่นมานานแล้วทำไมยังเล่นอยู่ก็เพราะมันสนุกครับเกมนี้เป็นเกมที่เรียกว่าว่า เป็นเกมกาชา แต่ว่า gameplay ยังคงกระทืบเราอยู่ทุกวันเข้ามานั่งคิดนั่นคิดนี่ทำให้เราได้ใช้สมองไปเรื่อยๆนะครับ คุณจะได้ฉลาดฉลาดขึ้นทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยฉลาดจังเลยแทนที่จะไปเล่นเกมอื่นกด auto ไปเรื่อยนะครับ ก็เกมนี้ก็ประมาณนี้
ส่วนตัวส่วนตัวเล่นแล้วก็สมองบวมอยู่ครับ
ครับผม
เกมยากยาก <laughs> ครับผมขออนุญาตเชิญคุณ K.KrirK ต่อเลยครับ
ครับผมเอ่อผมกับ Arknights เนี่ยมี relationship ที่ค่อนข้างประหลาดคนอื่นหน่อยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน คือ แต่ก่อนอ่ะผมเป็นคนที่วาดรูปไม่เป็น แล้วผมอ่ะเป็นผู้เล่น Arknights ตั้งแต่ day one เลย ตั้งแต่วันเกมเปิดผมก็เล่นมาตลอด แล้วผมก็คลุกคลีกับเกมนี้ แล้วมันมีเสน่ห์หนึ่งอ่ะทำให้ผมมาอยู่กับมันคือส่วนใหญ่เป็นเรื่อง character design character ที่เท่อะตรงไปตรงมาตอนแรก แล้วตอนนั้นผมก็รู้สึกเอ้ยเชี่ยแม่งเท่ว่ะ ผมก็เลยพยายามหัด วาดรูปค่อยๆเติบโตมากับมัน แล้วเหมือนว่าเกมมันเติบโตฝีมือการวาดรูปผมก็เติบโตผู้ติดตามผมก็เติบโตมาระหว่างทางเรื่อยๆครับดังนั้นของผมจะเป็นไม่ได้เชิงเนื้อเรื่องเกมซะทีเดียว แต่เป็น career ของ artist ผมมากกว่าประมาณนี้ครับผม
อ๋อขอบคุณค่ะ คุณ PunNoSalt เลยค่ะ
ผมเริ่มเล่น Arknights ช่วงเซิร์ฟ global เปิดครับจำได้ว่าคนที่ชวนเพื่อนผมเนี่ยเขาชวนผมตอนผมอยู่เขาชนไก่ แล้วก็แบบว่าอยากลองเล่นไหม กลับบ้านมาก็มานั่งโหลดเล่นดูเกม Tower Defense ก็เฉยๆมั้งสักพักเล่นไปเจอเท็กซัสโอ้ waifu แล้วสิ่งที่ประหลาดคือ ผม เอาเธอไปเก็บ ไปฝันเห็นเธอเป็น waifu แน่ๆแล้วสักพักตื่นมาเฮ้ยเราฝันเห็นแมวอ่ะแต่เท็กซัสแม่งเป็นหมาป่าเอ้าตกลงกูฝันเห็นเมลาชาหรือเท็กซัสวะ ก็ประมาณนั้นนะแล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามวาด fan art Arknights ลงมาเรื่อยๆจนเติบโตแบบงงๆเหมือนกันนะว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วทั้งสามท่านเนี่ยก็พูดถึงแบบว่าการวาดรูปในเกม Arknights เนาะก็อยากจะมีคำถามเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆว่า แล้วทั้งสามคนเนี่ยยังจำได้อยู่ไหมคะว่ารูปวาดรูปแรกเนี่ยที่วาดในเกม Arknights เพื่อแบบด้อม Arknights เนี่ยคือรูปวาดของตัวละครอะไรหรือว่าเป็นรูปวาดแบบไหนอ่ะ เดี๋ยวแบบว่าขอเริ่มจากคุณ PunNoSalt ก่อนเลยก็ได้ค่ะ
รูปแรกที่ผมวาดผมวาดหนูเลสฮะอยู่กลางป่าตอนนั้น น่าจะเริ่มเรียนที่ Zero One ก่อนแล้วก็เพิ่งเข้ามหาลัยเป็นแต่ digital artist ครั้งแรก digital art ก็เลยวาดหนูเลสเป็นงานทดลอง ก็ตอนนั้นยังฝีมือ กระจอกมากครับตอนนั้น ตรงตัวเลยฮะแล้วก็เป็นงานทดลองด้วยเพราะว่า ผมสารภาพว่าเพิ่งมาแต่ digital art คือตอนเข้ามหาลัยเมื่อก่อนวาดวาดแต่กระดาษอย่างเดียวเลย ก็หนูเลสสาเหตุที่วาดก็เพราะว่าน้องเหมือนแบบไม่ไม่ค่อยมีลูโปคนอื่นมาคบเท่าไหร่แล้วน้องชอบน้อยหางแล้วที่สำคัญน้องเป็นลูกสาวที่ดีที่สุดครับ
อ้าวเลิศเลิศภูมิใจสุด
โอ้ จริงผมผม ผมขออนุญาตนิดนึงครับผมจำได้ว่าเหมือนคุณเคยเห็นภาพที่ว่าเป็นน้อง monster ชูชูเลสใช่ไหมอันนี้เป็นคนวาดเองหรือครับหรือยังไง
อ๋อตอนนั้นเห็นว่า monster ออกก็เลยบอกว่าเออเลสได้น้องสาวแล้วแหละแล้วมันก็มีคนมาเม้นในเพจว่าเฮ้ยแต่แม่เหมือนแต่แม่เหลือในกางเกงในแล้วนะ
ครับผม
ก็มุก อี พี สิบห้าถ้า spoil ผมขอโทษด้วยนะคะ
ครับผม
ตัวนิดหน่อยนิดหน่อยปล่อยผ่านอ่า
ดีครับ
ต่อที่คุณ K.KrirK เลยค่ะ
ครับผม
รูปแรกที่ผมวาด
พูดได้ใช่ไหมพี่
พูดได้ใช่ไหม
อุ้ย
พูดพูดได้ได้ได้หมดเลย
เรื่องนี้ผมว่าเรื่องนี้ผมว่าพูดได้พี่
พูดได้เนาะ
ก็รบกวนด้วยนะครับ
รบกวนด้วยนะครับขอขอโทษทีนะ ผมจำได้อยู่ตอนที่ผมเข้าวงการอาร์คไนท์ใหม่ๆไม่รู้ดนใจอะไร วาดอีเฉินลื่นล้มในห้องน้ำ กางเกงหลุด แล้วก็มีรูปป้าชวา เกี่ยวสะดืออยู่บนเตียง
เอ่อไม่ไม่ต้องละเอียดก็ได้ครับผม ลวกๆแค่นี้
ประมาณนี้จริงจุดเริ่มต้นผมประมาณนี้แหละจริงแต่นอกนั้นก็คือแบบรูปน่ารักน่ารักก็โผล่มาบ้าง บ้าง บ้าง
อ่าครับผมเพราะว่าเหมือนเหมือนอันนี้ผมผมเองก็ติดตามนะว่าทั้งสามคนนะแต่จริงๆผมเห็นเออผมเห็นเป็นงานภาพของคุณด้วยกันจะไปในเชิงเซ็กซี่สักหน่อยอ่าแล้วบางทีก็อาจจะมีแนวแบบเรียกไงนะ แต่ก็เสื่อมได้ไหมจริงๆผมก็ก็ดูเป็นก็ดูเป็นหลากหลายสไตล์นะฮะเอาว่าตรงเพราะว่าแบบในในความเป็นด็อกเตอร์ของเราอะบางทีตัวละครหนึ่งตัวเราไม่ได้อยากเห็นมันออกมาท่าทางแบบนี้แต่ภาพในหัวเราไปแล้ว โหแบบใช่ไหม <laughs> ขออนุญาตแซวแล้วกันนะครับผมชอบครับผมครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับแบบภาพแรกของเรา
มีมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ภาพแรก
ยกเว้นรายละเอียดนะคะอย่าอย่าเล่า
โอแมวออ คือผมว่าจำไม่ได้จริงๆนะว่าตอนแรกๆผมวาดอะไรเพราะส่วนใหญ่แต่ตอนนั้นน่ะผมจำได้ผมชอบผมชอบชวา เท่ดีแมวจอห์นวิกอ่าเท่ดีช่วงนั้นแล้วช่วงนั้นเป็น event ของชวากับซีรอนเหมือนกันก็ผมก็ช่วงนั้นก็วาดชวาบ้างประมาณนั้น แต่หลังจากนั้นผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะถ้ารูปแรกๆนะมัน มันมีแต่อะไรไม่รู้อะที่มันพูดตรงนี้ไม่ได้อะ ไม่กล้าพูดเท่าไหร่
ผมผมรู้สึกว่าต้องขอบคุณครับ <laughs> อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตมาคนต่อไปครับคุณ Kelsuis ครับภาพวาดแรกของเราครับเป็นยังไงบ้างเลย
อ่าของผมเนี่ยผมวาดรูปแรกของ Arknights เนี่ยตั้งแต่ก่อนที่เซิร์ฟ global จะเปิดครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่า silhouette ของเขาดีไซน์ของเขาเนี่ยดูดีมาก แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่พวกคุณรู้จักหรือว่าชอบมากอะไรกันเท่าไหร่ ตัวนั้นคือซูซูโร่ครับ Silhouette และก็ rhythm ของสีที่เขาออกแบบมาครับทุกอย่างมันดูลงตัวมี tactical มีความที่ไม่เยอะเกินไปแต่ว่าเนื่องจากด้วยว่าเขาเป็นโอเปอเรเตอร์ที่ดาวน้อยเขาเลยจะไม่ได้โดดเด่นมากเหมือนกับตัวอื่นมากนักผมว่า sprite ของเขาเป็นตัวเล็กๆตัวน่ารักเมื่อนานมาแล้ว ทุกวันนี้ผมก็ยังคิดว่าผมไม่สามารถวาดตัวละครนี้ได้ออกมาได้ดีครับเพราะว่าการแสดงท่าที สีหน้าของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะ unique ค่อนข้างจะออกไปทางเบื่อหน่ายซึ่งมันตรงข้ามกับผมที่ชอบทำให้พวกคุณยิ้มตลกไปวันๆอะไรพวกนี้ผมก็เลยคิดว่าเอาผมชอบตัวนี้นะแต่ว่าผมวาดไม่ค่อยดีอาจจะไม่น่ารักมาก ก็ก็เลยไม่ค่อยได้วาดเท่าไหร่ช่วงนั้น ครับผมก็จะมีแค่นี้นะครับตัวแรก
อ่างั้นก็ได้พอรู้คร่าวๆกันไปแล้วอ่ะ เรามาถึงอีกคำถามหนึ่งที่คาดว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะอยากรู้ อยากจะทราบว่าทั้งสามท่านนักวาดของเราเนี่ยมีตัวละครไหนที่แอบหวีดเป็นพิเศษบ้างไหมคะแบบแอบชอบเมนเหนือเมนอะไร feel นี้ค่ะขอเริ่มที่คุณ Kelsuis ก่อนเลยค่ะ
พูดไปแล้วครับจบแล้วครับขอข้ามเลยแล้วกัน
อ่าขอข้ามไปแล้วแบบอยากอยากให้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อยว่าทำไมเราถึงชอบตัวละคร แบบเขาแตกต่างจากตัวอื่นยังไงทำไมแบบว่าถึงเลือกเขาเป็นเมนของเรา
ก็อย่างที่พูดไปเลยครับว่า rhythm ของการใช้สีของตัวละครชุดที่เขาใส่ที่มีความ tactical ด้วยเป็นหมอด้วย แล้วก็ backstory ของเขาที่เป็นคนธรรมดามากๆเลยไม่ได้ดีเด่นอะไรเลยแต่ว่าไปเรียนหมอเพราะอยากรวย ก็เลยกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นมาแต่ดันไปติดเชื้อซะงั้น ครับก็ประมาณนี้ครับเรื่องเขาตัวละครเขา
คนธรรมดาก็มัดใจเธอได้
ก็น่ารักครับธรรมดาธรรมดาผมชอบคน เรียบๆครับผม
อ่าอันนี้อันนี้รวมถึงสเปคด้วยไหมคะ
อ่าก็ก็คงจะใช่มั้งครับ
โอ้ โอเคขอบคุณมากเลยค่ะต่อที่คุณ K.KrirK เลยค่ะ
ครับผมเอ่อโดยปกติที่ใครที่ตามเพจผมมาสักพักเนี่ยคือรู้ว่าผมชอบสาวม้ามาก จะวาดม้าเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสาวม้าแบบแบบตรงไหนก็ตามแต่ตัวผมอะจริงๆอะผมชอบคู่ดิสคากับปากก้าเป็นหลัก ไม่ได้หมายความว่าผมแบบชอบเขานะแต่แบบแบบชอบเห็นสองคนนี้อยู่ด้วยกันผมรู้สึกว่า dynamic ของคู่เนี้ยมันน่ารักดี ถ้าเกิดว่าใครได้อ่านตัวมังงะของตัวอาร์ไนไอ้ Story of the of the Index ผมจะเห็นว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเขาจนจนถึงแบบช่วง story ทั้งหมดอะผมรู้สึกว่าเอ้ยมันลงตัวพอดีว่ะมันเป็นคู่ คู่ที่อยู่กันแล้วมันเคมีมันลงกันพอดีดีกว่าใช้คำนี้
อ่าแบบชอบเพราะว่าความเคมีเข้ากัน
ใช่มันน่ารักดี
เคมีเคมีที่อาจารย์อูไม่ได้สอน
เคมีตรงกันคนหนึ่งขี้เล่นคนหนึ่งก็นิ่งๆหน่อยอย่างเงี้ย น่ารักดีแค่นั้นครับ
ได้ค่ะแล้ว คุณ PunNoSalt ล่ะคะมีตัวละครไหนที่แบบชอบเป็นพิเศษไหมแล้วเหตุผลที่ชอบ
แต่ถ้าถ้าตัวที่ชอบเป็นพิเศษผมมี ตามพวงกุญแจนะเท็กซัสครับถ้าเท็กซัสเป็น waifu tier หนึ่งก็ Kelsuis เป็น waifu tier อี เอ็กซ์ ครับ ก็ คือ Kelsuis นี่หลังจากเนื้อเรื่องนางเปิดเผยมาแล้วนางเหมือนว่าตามตำแหน่งแล้วควรจะเป็นลูกสาวเราฮะแต่ผมก็ยังจิ้นเป็นเมียเก่าอยู่เพราะว่าชอบเคมีแบบว่า ผู้หญิงที่หักคอด็อกเตอร์ได้ครับเป็น character ที่แบบ spicy อะฮะ คือถ้าพอพอมันไม่มี Kelsuis แล้วอ่ะแล้วใครจะหักคอเราแล้วใครจะตบมุกเราอ่ะ ผมคิดอย่างนั้นนะ
ก็ถูกนะคะก็ถูก
คือแบบ เหมือนไม่มีคนตบมุกให้แล้วแล้วแบบแล้วคุณจะอยู่เพื่ออะไรอ่ะประมาณนั้นนะครับ
อ๋อโอเคอย่างนี้นี่เองนะคะแล้วคุณแอคชั่นมีอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมไหมคะ
มีมีใครเป็นแฟนคลับพิเคทไหมครับ ยังไม่มีใช่ไหมหรือเปล่า <laughs> พูดไม่ได้พูดไม่ได้มันอะไรนะ อี พี อี พี ใหม่ดีกว่าอ่าครับผมจริงๆผมก็มีสอบถามแล้วกันขออนุญาตแบบว่าตั้งแต่เราอยู่กันมาตั้งแต่ตั้งแต่เราอยู่ด้อมอาร์คไนท์มาเนี่ยเรามีแบบ เราเคยเจอมีประสบการณ์อะไรที่แบบ peak ๆแล้วแบบอยากจะเล่า ว่าแบบประสบการณ์เนี้ยชอบแล้วแบบจำไปจนแบบ ตลอดชีวิตเลยเราเรามีบ้างไหม แบบจังหวะ peak ๆในชีวิตนะครับแต่เกี่ยวกับข้องกับด้อมอาร์คไนท์ครับผมขออนุญาตด้วยคุณ Kelsuis ได้ไหมครับ
จังหวะพีคๆเหรอครับ ก็ตอนวันนั้นที่วาดลูกตาสีฟ้าของคนอื่นแล้วก็มีเส้นเติมเข้าไป แล้วผู้คนก็บอกว่าเฮ้ยคุณหยุดได้ไหมผมก็เลยอ่ะงั้นต้องวาดต่อ แล้วผมก็เริ่มลงสีให้เขาแล้วเขาก็เริ่มมีขาทีหลัง แล้วเขาก็เริ่มพัฒนากลายเป็นสารพัดร่างที่พวกคุณได้เห็นกันในวันนี้เป็นของที่บูธของผมนะครับ ก็น่าจะเป็นแถวๆนั้นนะครับก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วปีกว่าแล้วบางคนก็จะโดน story หลอนขึ้นมาแล้วว่าเอ้ยเมื่อปีที่แล้วคุณแชร์อะไรไว้นะ มันกลับมาหลอนคุณอีกแล้ว ส่วนตัวผมคิดว่าเนี่ยครับคอนเทนต์ของตัวเขาน่ะอาจจะไม่มีอะไรมากแล้วผมก็เริ่มคิดไม่ออกแล้วว่าจะวาดอะไรให้มันออกมาได้ตลกมากถ้าคิดได้ก็มันก็โผล่มาแต่ว่าคนก็ยังตามมากดไลค์หรือว่ากดแชร์งานเก่าๆกันอยู่ดีมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้ มันยังจบไม่ได้ ก็เลยก็ต้องมีต่อไปก็น่าจะเป็นอย่างนี้ครับครับผมขอบคุณครับ
ครับผมมีประสบการณ์พีคๆไหมครับคุณ K.KrirK ครับ
จังหวะ peak ๆของผมใน
หรือเล่าไม่ได้อีกแล้ว
เล่าได้ใช่ไหม
เรา
เล่าได้จริงๆนะ
อะไร
ก็ไม่เป็นไรผมให้กองกองไว้ก็คือ
ได้อาจอาจจะได้อาจจะได้อะไรลองลองดู
มันก็แอบอธิบายยากส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับเรื่อง เส้นทางนักวาดของผมที่คุกคีกับวงการอาร์คไนท์เนาะเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดก็คือวันแรกที่ผมเริ่มฝึกวาดรูปจริงจังแล้วฝีมือแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆมันจะมีจังหวะหนึ่งอะผมจำได้คือ peak คือตอนที่คนเริ่มเข้ามาในเพจผมด้วยคอนเทนต์ตัวหนึ่ง มันคือสโนแซนเก็บเหรียญ แล้วไปขอตังค์ซิลเวอร์แอร์ ใครคุ้นๆหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าอารมณ์ประมาณว่าสโนแฟนไปหาซิลเวอร์แอดด้วยสาเหตุบางอย่าง ผมพูดต่อไม่ได้ <laughs> มันมันมันพูดต่อไม่ได้ผมพูดต่อไม่ได้แต่ว่าประมาณนั้นแหละและช่วงนั้นก็คือแบบคนก็เริ่มเข้ามารู้จักผมมากขึ้นแล้วก็แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าแบบ เอ้ยสิ่งที่เราทำมันตอบโจทย์มันเห็นผลว่ะแล้วก็มีกำลังใจในการ ฝึกวาดรูปไปเรื่อยอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์สอนวาดรูปเป็นหลักที่วาดรูปโปด้วย
ว้า
นี่ก็นักนี่ก็ลูกศิษย์ผมนั่งกันนี่นี่ก็ลูกศิษย์มานั่งกันเนี่ย
อ๋อครับผมโอเคเดี๋ยวจริงๆอันนี้ไปถือว่าคำถามส่วนตัวแล้วกันเคยเคยคิดถึงบทบาท operator original ของตัวเองไหมครับที่วาดเป็นรูปหมูกระต่ายแบบอยู่ Vanguard อยู่อยู่การ์ดหรือเป็น caster อะไรเงี้ยครับเคยเคยลอง
อ๋อไอตัวต่ายม่วงผมป่ะครับ
ครับผมกระต่ายม่วง
คือความจริงต่ายม่วงเนี่ย มันเป็นเหมือน persona ของผม หมายความว่าคือผมเป็นใครต่ายม่วงก็คือตัวนั้นคือเหมือนผมเอาเอาส่วนที่ผมอยากให้คนอื่นรู้จักผมอะมาเขียนตัวละครตัวนี้โดยปกติแล้วผมเป็นคนน่ารักเว้ยแต่หน้าตามันดุไงแล้วพูดวิธีพูดจามันดูเหมือนนักการเมืองไงนึกออกป่ะเหมือนมาหาเสียงตรงเนี้ย แต่ว่าปกติผมเป็นคนน่ารักถามถามผมได้ใช่ไหม
ใช่พี่หักคอผมได้ด้วยเนี่ย
ใช่ไม่ไม่ <laughs> แล้วก็เออผมก็มีงานอดิเรกที่นอกจากวาดรูปก็ยิงปืนเรียนต่อสู้อะไรพวกนี้ครับผมเรามีแบบอะไรที่มันค่อนข้างจะ tactical หน่อยซึ่งมันก็เหมือน Operator Arknights แบบที่มีงานอดิเรกแล้วก็ต่อสู้เก่งผมก็เลยรู้สึกว่าเออ dynamic ตรงเนี้ยเราก็แค่เหมือนโอเปอเรเตอร์แต่เป็นชีวิตจริงเฉยๆประมาณนี้ครับผม
ก็ถือว่าชีวิตจริงเลยเนาะจริงๆอยากนิดนึงอะแบบ เรื่องคลาสอะครับ
คลาสเหรอ
คลาสคลาสตัวละครเคยคิดไว้ไหมแบบเป็น Vanguard เป็น Merchant เป็นอะไรพวกเนี้ย เป็นอะไรดี
คลาส
caster ไหม
ถ้าเรียกว่า guard knight มันก็เหมือนเป็นเป็นการ์ดก็ดูแปลกแบบธรรมดาไปผมว่า
อ่า
fast redeploy แล้วกัน
อ่าบาร์ดี้พอยครับผม
อ่า
อันนี้ตัวแทนของคำว่างานไวใช่ไหมครับ
มาเร็วไปเร็ว มางานไวมาเร็วไปเร็วดีกว่า
ครับผมอ่า อ่าโอเคเดี๋ยวนี้นะขอให้ครับเป็นทางคุณปันครับมีประสบการณ์พีคๆไหมครับนอกเหนือจากมีอาจารย์คุณนั่งข้างๆครับ
ครับ อ๋อถ้าส่วนที่พีคเออเล่าขอเป็นตัวผลงานที่แบบเออมันเป็นล็อตตอนวาดหน่อยได้ไหมครับ คือไม่รู้ว่ามีใครเคยตามผลงานผมแล้วเห็นแบบงานที่วาดรูปปั้นอ่าเจเชลาเกนเดอร์ฮะเชแลกฮะว่าวาดแบบ อย่างเอ่อ เคยเอ่อจะพูดยังไงดี รูปปั้นกรีกสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นรูปปั้นโป๊ซะส่วนใหญ่ฮะตอนนั้นผมก็เลยบอกว่าเออทำไมเราไม่วาดเชลาเกนเดอร์แบบรูปปั้นเปลือยอกไปเลย ผลปรากฏก็เลยเป็น วาดสิ่งนั้นออกมาด้วยความ ไม่ตระหนักรู้ว่าอ่ะ เห็นว่าป้าเคียร์แกนเดอร์แกไม่ค่อยชอบรูปปั้นนั้นก็เลยบอกว่าโอเคผมวาดใหม่ให้แล้วนะป้าก็เลยออกมาเป็นภาพภาพโป๊อย่างนั้น
แบบคนเขาชอบคนเขาชอบ
แต่ว่าเวอร์ชั่นที่ลงใน Facebook จะมี จะมีจะบอกว่าเซนเซอร์ก็ไม่เชิงต้องเรียกว่า ดีเกนเมเชอร์เตะตัวที่ โดนเตะใน event ของเคียร์แลกล่าสุด ปิวไปบังหัวนมให้อยู่ ขอโทษครับที่ขึ้นมาแล้วมีแต่อะไรเสื่อมๆอย่างนี้
โอเคครับผมผมก็ถือว่าดูเดือดนะจังหวะพีคๆของแต่ละคนในวันนี้นะฮะจริงๆงั้นเดี๋ยวเราก็น่าจะใกล้ส่งท้ายกันสักนิดแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายครับก็คือเป็นฝากอะไรนะเราอยากจะฝากอะไรถึงนักวาดในด้อมอาร์คไนท์ไหมหรือแบบคนที่มีคนที่อยากจะเป็นนักวาดในอนาคตพวกเนี้ยครับเราอยากจะฝากอะไรถึงเขาไหมครับขออนุญาตเชิญทางคุณ Kelsuis ก่อนครับ
อ่าพอดีว่าผมไม่ได้วาดรูปเป็นอาชีพนะครับ ก็ไม่รู้จะฝากอะไรดีเอาเป็นว่าไปเรียนกับอาจารย์เกอแล้วกัน
ครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับผมเอ่อถ้าผมอยากฝากว่าถ้าเกิดใคร รู้สึกว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์วาดรูปไม่ได้ผมอยากจะบอกว่ามันมันไร้สาระ คือทุกคนวาดรูปได้ครับทุกคนเขียนงานได้อยู่แล้วจริง ตรงไปตรงมาใช่จริงๆคือ คุณจำวันแรกที่คุณเล่น League of Legends ได้เว้ยคุณก็เล่นไม่เป็นคุณมันก็เหมือนเล่นเกมอ่ะแต่คราวครั้งนี้มันก็เหมือนแค่คุณฝึกอย่างหนึ่งมากกว่าเฉยๆ คุณเข้าฟิตเนสวันแรกคุณก็ไม่สุขภาพดีแต่คุณถ้าเล่นน้ำหนักเท่าเดิมคุณก็ไม่ได้เก่งขึ้นด้วยฉะนั้นการวาดรูปอ่ะ คุณก็แค่ต้องค่อยๆ challenge ตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆแค่อย่าทำอะไรที่มันเกินตัวเดี๋ยวมันจะแบบเดี๋ยวมันจะ fall down ผมมีประสบการณ์สอนนักเรียนหลายคนมากไอ้นี่ก็คนหนึ่งไอ้นั่นก็นั่งในบูธผมคนหนึ่งแล้วก็มีนักเรียนต่างชาติหลายๆคนทุกคนมีปัญหา ไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อเลย คือทุกคนวาดรูปได้ ไม่ต้องมีพรสวรรค์แค่ฝึก แค่นี้จริงๆครับจริงๆแล้วก็ enjoy กับมัน ขอบคุณมากครับ
เอ่อผมขอพูดในฐานะอ่า สายวาดรูปในด้อมแล้วกันคือผมมี อ่าคนรู้จักเป็นพี่สาวเคยบอกว่าการที่เราวาดรูปให้ด้อมเกมด้อมใดด้อมหนึ่งเนี่ย คือเพราะเราผูกพันกับมันมากๆและเรารักมันมากๆฮะ ก็เวลาเราทำสินค้าขายอะไรพวกเนี้ย เราก็ได้เหมือนทุนทรัพย์จากการที่ด้อมนั้นมันเติบโตด้วยเหมือนเราวาดอาร์คไนท์เราไปขายของอาร์คไนท์ก็ได้ทุนทรัพย์จาก แฟนๆอาร์คไนท์ด้วยกันช่วยสนับสนุนกันคนในด้อมฮะก็คือพี่เขาบอกว่าว่าเรา หากินกับด้อมไหนบ่อยๆแล้วอ่ะ อย่าลืมตอบแทนด้อมนั้นด้วยฮะทั้งไปซื้อ merch หรือวาด fan art ฉลองครบรอบอะไรพวกนี้ครับก็คืออยู่กับด้อมที่เรารักฮะแล้วก็ปฏิบัติ กับมันเป็นเหมือนคนในครอบครัวครับ
และนี่นะคะก็คือนักวาดทั้งสาม ท่านของเรานั่นเองค่ะ โอ้โห
ครับผม
ขอบคุณที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ
แต่ ครับผมแต่จริงๆอย่าเพิ่งไปไหนนะครับจริงๆผมรู้สึกว่าเราอาจจะไวกันไปหรือเปล่า มีอะไรอยากจะพูดถึงสิ่งนี้ไหมครับคือ คือมันเขียนเอาไว้ว่าบ่ายสามนะครับยังยินดีไหมครับว่าจะเริ่มไวก่อนหรือยังไงดี
เริ่มไวก่อนก็ได้ครับมีใครอยากได้ไหมครับตัวเนี้ยใครอยากเอากลับบ้านไหมครับพร้อมหรือยังครับ
บนบนเวทีก็มีคนอยากได้
อ่ะ
ก็เดี๋ยวกิจกรรมเนี่ยครับผมเตรียมไว้ก็คือเดี๋ยวจะเราจะเล่น บิงโก อี สอง Operator ที่ผมเป็นคนเลือกมา
อี สองได้เหรอครับ
ใช่ครับต้อง อี สอง เท่านั้นนะครับ
เอ่อต้องต้องเวลเต็มไหมครับหรือแค่ อี สอง
อ่าเลเวลไม่จำเป็นต้องเต็มก็ได้ครับ
อ่า
แต่ถ้าใครจะใช้ไอเทมโกงตอนนี้ก็กรุณากดเลยนะครับ
โอ้ ผมผมแทบจะวิ่งไปเปิดคอมแล้วครับ อี สองทุกตัวแล้วตอนนี้ <laughs> อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตส่งเอ่อทางคุณเอ่อขออนุญาตครับขออนุญาตส่งทางคุณ K.KrirK และคุณ PunNoSalt ก่อนนะครับผมในวันนี้อย่างนี้ขอบคุณนี้ขอบคุณมากครับและเดี๋ยวเรามาอยู่กับทางคุณ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
Kelsuis ต่อครับ โอเคครับ
ได้ได้เริ่มดูโทรศัพท์ใหม่แล้วนะคะ
ขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บแป๊บเดียวแป๊บเดียว